วันนี้จะให้คุณผู้ชมได้ดูโปรเจกต์ใหม่จาก Mega Moto
ครับ
นั่นก็คือโปรเจกต์ Restoration
อืม
นะครับจากพี่เบนซ์ของเรา
ครับ
หลายๆคนก็อาจจะรู้ว่าพี่เบนซ์เนี่ยเขาชอบ restore รถ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นมอไซค์หรือรถยนต์
ใช่ฮะ
ของพี่เบนซ์เนี่ยถ้าเกิดเทขายอันนี้ไม่ได้อวยนะ
อ่า
ถ้าใครรู้จักพี่เบนซ์เพื่อนๆเนี่ยรีบซื้อกันเลย
<laughs>
Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't. Gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it. Flame on.
ครับ
วันนี้นะครับเอามาแล้ว1คันนะครับกับเจ้า
อ่า
Benz นะครับ W220
ใช่
คันนี้เป็น S280 ตัวยาว
ครับ
ครับผม
นะครับต้องบอกคุณผู้ชมว่าการ restore ทำรถเนี่ยก็คือเราจะทำทั้งภายในและภายนอกเนี่ย
อืม
ให้ใหม่
ที่สุด
ให้ใกล้เคียงรถป้ายแดงมากที่สุด
ครับ
เท่าที่จะทำได้
ครับ
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่รถป้ายแดงนะ
อ่า
แต่จะให้ใกล้เคียงที่สุดผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูสภาพภายนอกต่างๆก่อน
ครับ
อ่ะเลนไฟมาไม่ใสเลยนะ
อ่า
น่ะก็จัดการได้
ครับ
ถูกไหมไม่ใส
ใช่ฮะ
กระจังหน้ามีหินดีดหน่อย
นะครับ
โลโก้สวยงาม
ไม่ใส
ครับ
นะครับให้คุณผู้ชมได้ดูสภาพสดๆเนี่ยเพราะว่ารถเพิ่งถึงเมื่อเช้า
ใช่ก็คือให้ดูสภาพว่าเราเอามาแบบไหนแล้วเดี๋ยวตอนเสร็จไปมันจะเป็นแบบไหน
ใช่ ล้อ AMG เบิกใหม่มาแสนกว่าบาท
อ่า
แท้
แท้ครับแท้ครับ
ครับผมใช่แท้นะฮะ
นะครับแท้นะครับแท้
เดี๋ยวนะขอบ
ครับ
19
ขอบ19นะ
ครับ
ครับ
แท้นะครับ
ลองดูฮะสภาพ
คันนี้รถช่วงล่างยังเป็นถุงลมอยู่
ถุงลม
อ่า
โปรเจกต์การ restore ของเราไม่ว่าจะทำภายในใหม่ยางก็ต้องทำเปลี่ยนให้ใหม่
ครับ
ใช่ครับผม
ใช่ครับเดี๋ยวเราก็จะต้องเปลี่ยนยางอะไรให้ใหม่นะครับยางรถนะ
นะครับคุณผู้ชม ใช่อันนี้ผมจะให้ดูสภาพภายนอกก่อนมีตำหนิตรงไหนอีก
ก่อนที่จะมาก็สีรอบๆคันนะฮะผมต้องทำอยู่แล้วสีนะครับผม
ใช่ แต่ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า รถที่เราหามาพื้นฐานเดิมจะต้องเป็นรถสวย
ต้องดีนะ
อ่า
ใช่
ไม่ใช่เอารถที่เน่ามาแล้วมา restore ให้คุณผู้ชม
คือ ไม่มีการตัดต่อไม่มีจมน้ำนะครับแล้วก็ไม่มีชนหนัก
ใช่
เนี่ย
นะครับ
นะครับ
สีเดิมๆอยู่นะ
เห็นไหม
อืม
คันนี้ก็จริงๆเป็นรถสีบรอนซ์นะครับหลายๆคนก็คือรถในอุดมคติของฉันจะ
ครับ
ใช่
ต้องเป็นสีบรอนซ์เท่านั้น
อ่า
จัดให้ครับนี่ให้ดูนะสภาพภายนอก นะครับก็จะมีพวกรอยๆขีดข่วนต่างๆ
ครับ
ครับ
นะครับ
ใช่ฮะรอยกระเทาะรอย
เห็นไหม นี่เห็นไหมนี่สีกระเทาะนะครับคุณผู้ชม
แต่ว่าพวกนี้มันไม่ได้เกิดจากการเฉี่ยวชนหรืออะไรนะเป็นพวกสะเก็ดหินต่างๆนะหรือว่ารอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะแต่ผมก็จะเคลียร์สีให้ใหม่ทั้งคันนะฮะ
ใช่ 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 ใช่
ก็คือเราจะเคลียร์ให้นะฮะตรงไหนเป็นลงเป็นรอยอะไรอย่างนี้
ก็คือจะทำให้
ใช่ครับ
ระหว่างทำผมจะถ่ายทุกขั้นตอน
ครับ
ครับ
ให้กับคุณผู้ชมได้เห็นกัน
อืม
อุ้มขอดูห้องเครื่องหน่อย
ได้ครับผม
นะครับ พูดถึงไม่ต้อง restore ก็ได้ขายแม่งเลยไหม
อยากทำอยาก
เฮ้ย
<laughs> อยากทำ
ทำ
คือเอาจริงๆสภาพตอนนี้มันก็ขายแทบจะขายได้อยู่แล้วนะ
หลีแล้วกัน
เครื่องเป็นไง
นี่เห็นไหม
อลังไหม
อลังนะ
เอาลังนะ ห้องเครื่องสวยๆเลย
ยังสวยอยู่นะ
ใช่ฮะ
รถคันนี้วิ่งทางไกลได้นะคุณผู้ชมเพราะว่าน้องอุ้มเนี่ยขับวิ่งทางไกลมา
ใช่
ครับ
นะครับ
นี่เดี๋ยวให้ดูเลยนี่น้ำ นี่
อ่ะดู
นะมองในไหมเป็นน้ำสีเขียวๆเลยครับผม
ข้างในเป็นไง สีเขียวนะครับไม่ได้เป็นตะกอนนะ
ใช่
อืม
นี่เดี๋ยวสตาร์ทให้ชมเลยความนิ่งของเครื่อง
อ่ะติดเครื่องหน่อย ว่าพื้นฐานรถเราได้มาดีจริงหรือเปล่า
ครับ
restore นี่ห้องเครื่องอันนี้ก็ถือว่าสวยนะแต่จะทำให้สวยกว่านี้อีก
เดี๋ยวผมจะล้างคลีน ใช่ครับ เอาให้ดีที่สุดให้เหมือนเราใช้เองนะ
เห็นไหม ใช่ อ่ะพี่เบนซ์พูดแล้วนะ
ใช่
ให้เหมือนรถที่พี่เบนซ์ใช้เอง
ใช่ครับ
นะครับ
เนี่ยนิ่งกิ๊บ
ถ้าออกไปไม่สวยเนี่ยคุณผู้ชมบอกอ๋อคุณเบนซ์ใช้รถอย่างนี้เองเหรอ
<laughs> สวยแน่นอนสวยแน่นอนสวยแน่นอนนะ
โอเค
บอกเลยนี่นิ่งๆ
ดับเครื่องได้เลยครับเดี๋ยวไปให้ดูภายในต่อ
อะไรไม่ดีเราก็จะจับเปลี่ยนให้หมด
นะครับ
แต่ว่าต้องบอก
ภาษีคันนี้ กรกฎาคม 2565ซัดไปเต็มๆ
อยากจะบอกคุณผู้ชมนิดนึงได้ไหม เกี่ยวกับกระจก คือบางคนถามว่าเราจะเปลี่ยนให้ไหมคือจริงๆแล้วมันเป็นกระจกแท้โรงงานนะ
ใช่
มันเกิดจากฟิล์มชั้นในกระจกเพราะกระจกมันเป็นสองชั้น
ครับ
ครับ
มันเกิดจากชั้นในกระจกซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราเปลี่ยนจากฟิล์มข้างในมันก็จะไม่หายกระจกตรงนี้ผมคงไม่ได้เปลี่ยนให้
ทำไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหม
มันต้องเปลี่ยน
ใช่
เพราะว่า
ทุกแผ่นเลย
Benz W220 เป็นทุกคันคุณผู้ชมจำไว้นะหลายๆคนที่ใช้อยู่อาจจะคอมเมนต์มาบอกผมด้วยว่าของผมก็เป็นเนี่ยที่เป็นสีลุงๆอย่างนี้นะ
ใช่ ครับ เพราะว่าแล้วเวลาถ้าเราเปลี่ยนคุณก็จะไม่ได้กระจกแท้มันนะฮะแล้วก็มาตรฐานของยุโรปกับบ้านเรา
ใช่
มันอาจจะ drop ไป
มันก็แตกต่างกันแน่นอน
ครับ
ภายในขอชมหน่อย
ครับ
นะครับภายในต้องบอกคุณผู้ชมว่าดูสิ คราบเธอนี่แบบ
ก็ดำๆด่าง
ไม่สวยเลย
ใช่
ไม่สวยเลย
ๆสกปรก
นะครับ
แต่โดยพื้นฐานตรงลายหนังเขายังสวยนะเห็นไหมหนังเขายังสวยแต่แค่มันเลอะสกปรก
ใช่ ใช่สกปรกนะ
ครับ
นี่ดูสิ ไม่สวย
ดำๆหน่อย
ไม่สวย
ไม่สวยใช่
ไม่ work ปล่อยไปหาคุณผู้ชมไม่ได้
แล้วก็นี่
นะครับ
ตรงนี้แตก
แตกอีกโอ้โห
ตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้หมดเลย
แตกนี่ไม่ได้ซ่อมนะครับเปลี่ยนนะครับคุณผู้ชม
ใช่แต่ว่าพวกนั้นโดยพื้นฐานพวกนี้โดยส่วนใหญ่ก็ยังใช้ได้อยู่นะ
เห็นไหม
ก็เดี๋ยวเราจะทำให้มันใหม่ยิ่งขึ้น
แต่ระบบทุกอย่างใช้ได้ แต่คุณผู้ชมได้รถออกไปใหม่กริบแน่นอนคอนโซลเธอไม่แตกนะคุณผู้ชม
ครับ
เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูฝั่งโน้นบ้าง
ครับ
นะครับ คุณผู้ชมจะได้เห็นว่ารถมันเข้ามาใหม่ๆเนี่ยสภาพมันเป็นยังไง เชิญดูต่อไป บอกครับ ไม่สวย
ใช่
นะครับปล่อยไปหาคุณผู้ชมสภาพนี้ไม่ได้
ครับ
จะต้องออกไปใหม่กริบ นะครับระบบไฟฟ้าทุกอย่างต้องใช้ได้หัวหมอนทุกอย่างต้องใช้ได้
ใช่ ต้องใช้ได้
ใช่ฮะ
ตามสเปคโรงงานที่เขาให้มา
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวให้ดูหน้าจอ
หน้าจอ รถคันนี้วิ่งแค่ 229,137 กิโล
ครับ
นะครับเลขใหม่ ตรงนี้เห็นไหมฮะผู้ชม ไม่สวยเช่นกัน จัดการนะครับ ไม่สวย นะฮะเห็นไหม
ตรงนี้สกปรกเลอะหน่อยสกปรกหน่อย
เลอะเห็นไหมไม่สวย
ครับ
จัดการให้หมดครับ
นี่ดูข้างหลัง
ถามว่าคุณผู้ชมไปซื้อในตลาดเนี่ยได้สภาพอย่างนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำให้นะครับ
ครับ
คุณผู้ชมจะต้องไป restore ไปเก็บเองซึ่งต้องบอกว่ามูลค่าในการทำใช้เงินเยอะ
ใช่
นะครับ นี่เห็นไหมฮะ
แล้วอย่างคันนี้พื้นฐานมาเขาได้เป็นเบาะไฟฟ้ามาด้วยนะเห็นไหมมันเป็นมีคันนี้มีไฟฟ้านะ
เห็นไหม ใช่เห็นไหม
คือ option มันมาแบบน่าเอาไปทำต่อมาก
เบาะไม่สวยเลย
ครับ
ใช่แต่บอกไม่สวยภายในไม่สวย
นะฮะ ไม่สวย ไม่สวย
เราก็จะทำให้มันสวยอ่ะง่ายๆ
ผมจะให้คุณผู้ชมจำภาพนี้ไว้ให้ดี
ครับ
นะครับจำภาพนี้ไว้ให้ดี ช่องหลังมีตรงนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัว W220 เลย
อ่า
ใช่
ตรงนี้จะชอบลอกข้างใน
อ่า
ครับ
ทุกคัน
ทุกคัน
ครับ
ไม่สวยเดี๋ยวทำให้ นะฮะดูสิ ตรงไหนอีกตรงไหนไม่สวยอีก
ตรงไหนเหรอ ข้างหลังก็ดำๆตามการใช้งาน
ใช่คราบดำๆแต่ผมบอกเลยนะรถคันนี้เป็นพื้นฐานรถที่ดี
ใช่แต่ว่าข้างในก็สวยนะ ใช่
service ถึง
ครับ
มีประวัติการ service ครบ
ใช่
ทั้งหมดนะครับ อย่าเพิ่งถามเรื่องราคาดีกว่า นะครับ
ขายไหม
อะไรนะ
ขายไหม
ท้ายเปิดให้ดูหน่อย ไม่เคยผ่านการดมแก๊สนะครับคุณผู้ชม รถคันนี้เป็นรถน้ำมันล้วน
ใช่
นะครับ จะให้ดู ผมสองชั้น
ล้ออะไรนี่เครื่องมือ
นี่
มือ
ไว้ครบดีไว้เฮ้ย
หายครีมไปอันหนึ่ง
หายไปอันหนึ่ง ท้ายสวย
ใช่
ท้ายสวย นะฮะ number อยู่นะครับ
ครับผม
แต่ก็ จะต้องกริบกว่านี้
อ่าใช่
คุณผู้ชมไว้ใจได้เลย
จะทำให้เหมือนรถเราใช้เองแหละครับ
ครับ
คือสภาพแบบนี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่าในตลาดมีขายเยอะแยะ
อืม
นะครับแต่ออกจากเราสภาพจะต้องพิเศษ นะครับ ติดตามชมทาง เมกะโมโตจะทำให้คุณผู้ชมเป็น EP
อ่า
นะครับว่าอัปเดตขั้นตอนถึงไหนแล้ว
แล้วบางคนถ้าใจร้อนโทรมาหลังไมค์ถ้าเกิดจะจองนะ
แต่จองนะ
ผมบอกกันแต่ว่าผมทำให้ในสไตล์ผมก็คือว่าเอางี้ ก็คือจริงๆแล้วผมจะทำรถ standard อย่างเงี้ยแหละนะฮะแต่ก็ใหม่เหมือนเราใช้เอง
ใช่ ใช่
หรือว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยพี่ผมอยากแต่งอะได้เปล่ามาคุยกัน
แต่งก็ได้ใส่ part ได้
มาคุยกันมาคุยกัน
แต่จริงๆแล้วรถคันนี้เนี่ยช่วงล่างเป็นถุงลมเดิม
อ่า
และถุงลมยังดีมากด้วย
ใช่
ถ้าคุณผู้ชมแต่งถ้าเกิดจะจับโหลดนะ
มันต้องเปลี่ยน
เสียดายว่ะ
มันเสียดายถุงลมจริงๆตรงๆใช่ครับ
เสียดายถุงลมนะเสียดายถุงลม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้รถเดิมๆอย่างนี้ลงล้อหล่อๆแบบนี้ก็คุณก็จะได้รถหล่อๆไปเลย
ใช่ผมบอกเลยรถคันนี้ถ้าเกิดว่าจะแต่งจริงๆนะคุณผู้ชมไม่ต้องโหลดแล้วเพราะว่ามันมีล้อมาแล้ว AMG
อืม
ใช่
อืม
ใส่แค่ part แต่งพอ
รอบคัน
รอบคันของ
ใช่
AMG จบแล้วจะใส่ทรงใส่ท่ออะไรก็ว่ามาใส่ได้หมดแต่สำหรับคุณอาทั้งหลายที่เป็น FC เราว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณอาที่ค่อนข้างมีอายุแล้ว
อืม
ครับ
ผมแนะนำนะ คันนี้พื้นฐานรถสวยจริงและจะทำให้สวยกว่าเดิมอีกเยอะมาก
ครับ คือเนี่ยผมว่าทรงสีรถกับล้ออะไรอย่างเงี้ยผมว่าเอาจริงๆนะผมว่าขับบนถนนมันดูป่าแล้วอะ
ใช่
จริงๆไม่ต้องไปแต่งเพิ่มอะไรให้มันเยอะกว่านี้ก็ได้ประมาณเนี้ยผมว่าก็หล่อแล้ว
ใช่ ใช่
ใจร้อนก็โทรมาใจร้อนก็โทรมา
ใจร้อนก็โทรมาหาพี่เบนซ์ได้เลยหรือจะโทรหาผมก็ได้
ใจร้อนโทรมาครับมาจับ จะมาจำจะจองอะไรก็ได้นะผมให้สิทธิ์ก่อนเลยนะ
ได้ครับจองแต่สำหรับท่านที่จองไว้หรือทำมัดจำเรามีหนังสือสัญญาออกให้
อ่า ครับใช่ฮะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าคุณผู้ชมต้องรอได้นะ
ต้องรอได้นะรอได้นะต้องรอ
ใช่แต่ผมการันตีให้ว่ารถสวยจริงๆ
ครับ
ไม่สวยคืนตังค์
อ่า
จบไหม เป็นไง ดูเธอสิ พื้นฐานเธอก็โอเคนะ สวยนะในระดับหนึ่งนะ
ส่วนเครื่องเกียร์ช่วงล่างที่ผมขับมาก็บอกได้เลยว่าโอเคเลย
โอเค
ใช่ใช้ได้เลย
จัดไปรอชมกันใหม่ EP หน้ากับ Mega Moto ช่วง
ครับ
Restoration
ครับ
คันนี้คือคันแรกที่เราจะ Restore
ครับ
ให้ดูให้เห็นกระบวนการทุกขั้นตอนในการทำ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ